อ่าวันนี้มาเสี่ยงโชคอ่า เต่าครับวันนี้ได้เลขอะไรครับวันนี้
ได้เลขแปดกับเลขห้าค่ะ
เลขแปดกับเลขห้า อืม มามา
หรือ ลงลงมาก่อนหนูแป๊บนึงได้ไหมลงมาเอาเด็กหน่อยลงมาเยอะๆ
เสี่ยงโชค ทุกงวดไหมครับ
เอาคนลงมาเยอะๆเอาแม่เอาอะไรมาเยอะ
เอ่อครั้งแรกค่ะ <chuckles> ปกติคนอื่นเสี่ยงแล้วก็ไป
ครั้งแรก
ๆเอาแม่มาด้วยมา
ซื้อเอา
อ๋อแล้วแล้วถูกบ่อยไหมครับ
หาพี่แม่หาเอาคนมาเยอะๆ
เอ่อ งวดที่แล้วหนูไม่ได้ซื้อ <chuckles>
พอมา
จะ
อืม
ทำข่าวมันไม่มีคนอยู่สักคนเลยมันมันจะแบบว่ามันมีฮือฮา
มาลองงวดแรก
แต่ก็มีคนถูกเยอะใช่ไหมครับ
ไงมันแบบ มันเอาแกงมาซื้อน้ำอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ใช่ค่ะ
ที่จะแกงปั่นน้ำกันนะอืมอืมอืม หนาว ชัดไหมฝั่งนี้หรือฝั่งนู้นล่ะ ชัดไหม ดิ้นดิ้นเหรอดิ้นเหรออืมอ่ะเดี๋ยวดิ้นนะเดี๋ยวดิ้นนะ ดูกล้องดูกล้องก่อน <laughs> ดูเฉยดูเฉยดูเฉย สวยกันได้ ง่วงเงียไงเพิ่งตื่น <laughs> อ่า สวยมาก แต่ดูตอนเดินสิ
อ่าเต่าตัวนี้เข้ามาบ้านนานหรือยังครับ
วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกา
แล้วเต่านี่อ่า คาดว่าเป็นรูปคล้ายพระสมเด็จใช่ไหมครับที่เข้ามานี่
คล้ายแล้วก็เหมือนจะเป็นเพื่อนกันกับ ตัวแรกอะจ้ะ
อืม แล้วตัวเก่าครับที่อ่าให้โชคนี่ให้โชคกี่งวดแล้วครับ
นับไม่ถ้วน <laughs> ถูกทุกงวดอะจ้ะมาอยู่ด้วยก็ถูกทุกงวด
อืม แล้วก็ตัวนี้ที่เข้ามาใหม่นี่คาดว่าจะให้โชคไหมครับ
ให้จ้ะ มาอยู่ด้วยก็ ก็ดีขึ้นทุก ทุกทุกวันนะนะ
น้ำหนักเท่าไหร่ครับที่ได้มาเนี่ยครับ
ตัวเก่า โลเก้าขีด ตัวใหม่ โลเจ็ดขีดจ้ะ
แล้วคิดยังไงครับกับอ่าการที่อ่าเต่าเข้ามาในบ้าน สองตัวแล้วนะครับ
รู้สึกแปลก <laughs> รู้สึกแปลก แล้วก็เหมือนเขามาชมอะไรสักอย่าง มาพึ่งบุญบารมีหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้ <laughs> มาสองตัวแล้ว
อืม แล้วบ้านหลังนี้อ่า ได้มายังไงครับ
ก็คนก็มีโชคมีลาภแล้วเขาก็มาสร้างให้นะคะ บ้านหลังนี้ อืม เป็นทรงไทยบ้านไม้ทั้งหลังเนาะ คนก็มีโชคมีลาภก็ร่วมทำบุญแล้วก็ร่วมสร้างเนาะ ก็จนสำเร็จ ได้หลังใหญ่เลย
ทายได้เลขอะไรครับ
แปดศูนย์แปดอ่ะ
แปดศูนย์แปด อ่าคาดว่างวดนี้จะเอาไปเสี่ยงโชคไหมครับ
เสี่ยงจ้ะ แม่บอกกับแม่ยาย แปดแปดศูนย์แปดเออเรียกแม่นะด้วย อะไร
หนึ่งสองสาม
ฮะ
อ่าคาดว่าจะเอาไปเสี่ยงโชคไหมครับงวดนี้
เสี่ยงอยู่ค่ะลองลองดู
มากี่ครั้งแล้วครับมาเสี่ยงโชคที่นี่
สองถึงสามครั้งนี้แล้วค่ะ
แล้วถูกถูกตลอดเลยใช่ไหมครับ
ถูกตลอดเลยค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เป็น
แล้วคิดยังไงครับกับอ่าการที่อ่าเต่าเข้ามาในบ้าน สองตัวแล้วนะครับ
รู้สึกแปลก <laughs> รู้สึกแปลก แล้วก็เหมือนเขามาชมอะไรสักอย่าง มาพึ่งบุญบารมีหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้ <laughs> มาสองตัวแล้ว
อืม แล้วบ้านหลังนี้อ่า ได้มายังไงครับ
ก็คนก็มีโชคมีลาภแล้วเขาก็มาสร้างให้นะคะ บ้านหลังนี้ อืม เป็นทรงไทยบ้านไม้ทั้งหลังเนาะ พอยัง